ยว ธุรกิจเกษตรอะไรทุกอย่างเราจะจับมือร่วมกันมีมติแล้ว ว่า ต่อจากนี้ไปนะรัฐบาลไม่ว่าจะกระทรวงมหาดไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือใครก็แล้วแต่ จะส่งคนมาอยู่ระยอง ตั้งแต่ผู้ว่ารองผู้ว่าตำรวจผู้การแล้วแต่ ต้องส่งคนที่ไม่เอาบ่อนนะครับไม่เอาตู้มานะครับมา มิฉะนั้นเราไม่ยอมนะครับ เราไม่มีอำนาจเราก็จะเอาพี่น้องประชาชนเดินขบวนขับไล่เห็นด้วยไหมครับท่านสมาชิกทั้ง30 คน เห็นด้วยครับ เราไม่ยอมนะครับ คือเราไม่มีอำนาจเรามีอย่างเดียวเอาพี่น้องมาไล่ ไล่จริงๆนะครับเราเคยทำมาแล้ว แต่เราไม่อยากทำไง เราอาศัยการเจรจาแต่ถ้าต่อจากนี้ไปวันนี้เราประกาศนโยบายชัดเจนร่วมกันแล้ว ทุกองค์กร ที่องค์กรทุกองค์กรเพราะอะไรเขาเดือดร้อนเลือดตาแทบกระเด็น นะครับเราจะไม่ยอม นะครับเรื่องบ่อนเรื่องตู้ม้าเนี่ย เจอกันแน่นะครับ
ที่เข้ามาซึ่งเป็นหน่วยดำเนินการคือทางบริษัทอินเวอร์เตอร์เนี่ยขณะนี้ตัวศาสตร์เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สูบไปเติมบางส่วนแล้วเหลือแต่ระบบเชื่อมโยงที่จะสูบไปเติมอย่างเข้าระบบไอ้ท่อส่งไปที่นิคมมาบตาพุดนะครับในส่วนของสาธารณะเข้ามานะก็คาดว่าภายใน ไม่นานนี้นะน่าจะเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ
ท่วมไหม?